สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัวน่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ มาแล้วครับกับ SUV Honda CRV 2.0 Auto ขับ 4 นะครับ ปี 2008 รถสวยมือเดียวป้ายแดงครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดจนปัจจุบัน รถสวยพร้อมใช้นะครับ ผ่อน 5,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี สภาพสวย1ใน100ครับ 239,000 บาท สีสันสวยงามเงาฉ่ำ รถคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ 200,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ใครกำลังหานะครับ ตั้งแต่ปี 2007 2008 จนปัจจุบันถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน บริการจัดส่งทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ รถครอบครัวสภาพสวยเดิมเลยครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น 5 ที่นั่งนะครับ CRV จะเป็น 5 ที่นั่ง ไม่ใช่ 7 ที่นั่งนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สุดๆนะครับ ภายในสวยตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมีพวงมาลัย multifunction center lock แอร์แบ็ก ABS นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า คันนี้จะมีเครื่องฟอกอากาศมาให้ด้วยนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจใครบ้างหรือไม่นะครับ ผ่อน 5,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะหนังสีเบจสภาพงามมากๆนะครับ เจ้าของดูแลดีสุดๆเลยครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจได้คันนี้ไปใช้งานก็ใช้กันได้อีกยาวนะครับ ดูแลศูนย์ประวัติศูนย์ book service ครบ ก็กุญแจรีโมทก็อยู่ครบนะครับ 2 ดอกนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไปดูรถทดลองขับได้ มินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ไม่สะดวกเดินทางเราคัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ รับรองว่าสวยไม่จกตาแน่นอนนะครับ คันนี้มือเดียวเกรด A พรีเมียมไปเลยครับ ขับ 4 2.0 ออโต้น้ำมันล้วน สวยสมบูรณ์ทั้งภายนอกภายใน งามจนไปถึงห้องเครื่องนู่นแหละครับ ก็เล่ม book คู่มือกุญแจอยู่ครบนะครับ สมบูรณ์ขนาดนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ก็พิจารณาจับจองกันได้เข้ามาเลยครับ ใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ถือเป็นเครดิตให้หน่อยนะครับ จองได้ทันทีครับ รับประกันได้รถแน่นอน เราคัดสวยเช็คสวยเท่านั้นนะครับ ไม่มีจกตาไม่มีหมกนะครับ คัดสวยสภาพการันตีว่าไม่เคยชนด้วยครับคันนี้จัดไปเลยครับ สภาพดูแลมาดีมากๆ ภายในกริบเลยนะครับ เจ้าของดูแลดีสุดๆเลยครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจกับ Honda CRV รถครอบครัวนี่เลยครับ จัดไปครับ จัดไป รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันแน่นอน เราคัดและเช็คมาเรียบร้อยดูรูปดูภาพกันต่อได้เลยนะครับ และถ้าใครสนใจจริง ๆนะครับ ท่านเพียงแค่แอดไลน์หรือโทรเข้ามานะครับ ก็จะได้ สอบถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มได้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่พร้อมไม่สะดวกก็ฝากกดติดตามไว้ก่อนนะครับ มีรถมาลงมานำเสนอให้กับสมาชิกทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะครับ ก็ท่านชอบเมื่อไหร่ท่านพร้อมเมื่อไหร่ก็แจ้งกันมาได้เลยนะครับ รถสวยขนาดนี้ถูกใจหรือไม่นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมเนียนๆ ดูแลศูนย์ดูแลดีจัดได้จัดเลยนะครับ คันนี้มีมาไม่บ่อยนะครับสำหรับ Honda CRV สภาพสวยๆกริบๆเลยครับคันนี้
ต่อนะฮะหลุดฮะ นี่เลอะเฉยนะฮะเช็ดออกนะฮะ ห้องเครื่องยนต์นะฮะเดิมๆนะฮะ ฝากระโปรงหน้าเดิมสติกเกอร์อยู่ครบ น็อตไม่มีขยับนะฮะ เดิมๆหมดนะฮะ ยางแท่งเครื่องก็ใหม่ เกียร์สมบูรณ์นะฮะ เดี๋ยวสองสตาร์ทให้ดู ชึ่งเดียวติด เข้าเกียร์นะฮะไม่มีกระตุกเลย อันนี้ R N นะฮะ ปกติหมดนะฮะ เข้าปุ๊บมาปั๊บ ไม่ต้องรอนะฮะ นี่ฮะมาเลย
ไปไกลกว่าคำว่าพลังงาน
งานได้หมดนะฮะ
คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทย
แอร์เย็นครับไม่มีรั่วรับประกันให้ อันนี้ยังสมบูรณ์นะฮะบางคันขาดมาแล้ว
ขับเคลื่อนอนาคต
มันพลาสติก
เวลาอยู่บนถนน คนอาจคิดแค่ว่าขับรถดีก็ปลอดภัยแล้ว
ช่องใส่ของนะฮะ
ไม่เป็นเช่นนั้นค่ะ เรื่องความเสี่ยงของคุณคนขับรถดี
เอกสาร
มีเราคอยดูแล
มีครบฮะ
เลือกทำประกันกับโครงการคนรักรถช่วยลดอุบัติเหตุ มีรถสำ